โอ้ยสวบกินโฟมแบบนะครับ อันนี้คือ เลี้ยงกบนะครับพี่น้องมันมีกบแล้วก็มันสิมีหอย นะครับหอยเชอรี่ผมมาไว้นำกันนะครับ ไม่นำบ่อกบเบิ้งมันสิโตเป็นยังไงนะครับ อันนั้นเบิ้งปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนปลานิลแดงนะครับ มาสวบน้ำด่างจนสิขาดเบิดนะครับ กบก็มีออกได้บางส่วนนะครับได้มัดไว้นะครับมัดด่างขาดไว้ ออกมันก็สิอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยว จักน้อยสิเข้าหนาวนะครับก็เซียวตุ้มมาใส่อยู่สานี่กบมันก็สิเข้าเต็มคือเก่าละ นี่นะ นี่นะครับคันท่าแม่นเอาขายก็ออกจำหน่ายได้แล้วนะครับแต่นี่ก็ว่า ถือว่าเลี้ยงไว้ขายนะครับเขาเลี้ยงไว้กินนะครับพี่น้อง เลี้ยงไว้กินในครอบครัว นี่แหละครับ เพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารนะครับ พูดทางนั้นปลานะครับปลาตะเพียนก็มีแต่แม่ใหญ่ๆแล้วนะครับแม่ละ3 นิ้ว 4 นิ้วแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทางนี้ นี่นะครับ ปลานิลนะครับปลานิลสูตรนี้มันเป็นปลานิลอย่างบ่เนี่ยปลา ผมเลี้ยงได้เป็นปีแล้วนะครับนี่ยังโตซ้ำนี่นะ ก็คือว่าเราถึงไม่ได้ให้หัวอาหารนะครับไม่ได้ เน้นหัวอาหารให้มันอยู่กินแบบธรรมชาตินะครับ นี่แหละ นี่นะครับมันก็มาหาตอดกินน้ำ กระชังกบนะครับมันเลยเสียเทพาเขียวขาดง่ายนะครับเบิ่งได้มัดจุ่มไว้ นี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดเกษตรแบบ แนวคิดผมก็คือว่าเราอยากกินอย่างเรา เลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงไว้กิน กบก็โอเคแล้วง่ายแล้วนะครับ เมืองปานมาสวบนะครับมันมาสวบน้ำด่างเขียว เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งหอยนะครับ หอยที่ผมเลี้ยงไว้ หอยเชอรี่นะครับไป ซื้อมาจาก ไทยบ้านไปเก็บมาขายนะครับไปเก็บน้ำมันช่วงน้ำมันขึ้นนะครับ ช่วงน้ำขึ้นก็เลยไปเก็บมานะครับพี่น้อง เบิ้งนะครับเบิ้งนี่ ไข่เต็มนะครับเดี๋ยวผมพาเบิ้งลูกน้อยมันนะครับ ลูกน้อยเบาไว้นะครับเพื่อนเห็นปะ นะครับ เป็นเม็ดน้อยๆซ้ำ นี่นะครับเห็นปะพี่น้อง แพร่ไว้นะครับเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนเห็นชัดเลยนะครับมัน นี่แหละครับ นี่อันนั้นก็ลูกน้อยมันจับอยู่ถึงตัวอีกตัวใหญ่มันนะครับนั่นนะครับแพร่ไวขนาดนะครับหอยเชอรี่นะครับเอาเลี้ยงแบบนี้นะครับ นี่นะครับไม่ต้องเอาไปลงบ่อฟักยากนะครับ ไข่มันหงปล่อยไปยังซี่ละนี่พี่น้องเบิ่งเอานะครับ เมื่อมันเบาแล้วมันก็ลงอยู่ด่างเขียวนี่แหละนะครับเอาแบบนี้เลย อยู่ทางนอกนี่ก็นี่ครับพี่น้องน้อยๆมัน นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เบิ่งเอานะครับพี่น้องนะ แพร่ไวขนาดเลยหอยเชอรี่ นี่แหละอาหารก็เป็นตัวนี้นะครับใบผงชูรสนี่แหละ อาหารสั้นยอดของหอยเลยนะครับนี่ โตไวนะครับ สำหรับสระลูกนี้นะครับก็จะมี นี่แหละครับ มีเลี้ยงกบเลี้ยงหอยนะครับ ขุดไว้หอยก็ได้ปีเดียวนะครับนี่ ปลาเต็มแล้วล่ะปลาข้อลูกคอกก็ไหลนะครับ เมื่อก่อนหญ้าลงมาหลายนะครับบัดนี้พอปลาใหญ่โอ้พุ่นพี่น้องเห็นบ่หมูปลาลูกคอกนะครับยัง ปลาลูกคอกก็หลาย นี่แหละครับพี่น้องสไตล์การเฮ็ดเกษตรของผมนะครับเฮ็ดแบบ ผสมผสานแด้นะครับ เราอยากกินอย่างเราก็เอามาเลี้ยงนะครับเลี้ยงไว้กินแด้นะครับ ยังไม่ทันได้ถือว่าขายนะครับ นี่นะครับ นี่แหละ ไผ่นี่ก็ส่วนมากจะมีแต่แจกจ่ายพี่น้องนะครับ บ่ได้เฮ็ด ต้นพันธุ์ขายนะครับเพราะว่าแรกๆที่ผมปลูกปีแรกผมก็วางแผนไว้ว่าผมจะมาเฮ็ดต้นพันธุ์นะครับเฮ็ดพันธุ์เฮ็ดนั่นขายนะครับแต่บัดนี้พอ ปลูกมาระยะนึงแล้วก็ รู้สึกว่าต้นพันธุ์มันหาง่ายนะครับ หาง่ายผู้ใดก็มีผมก็เลยบ่เฮ็ดนะครับผมเลยเฮ็ด ปลูกไว้นะครับให้มันร่มรื่น ให้ช่วงหน้าแล้งเนี่ย มันไม่ได้ร้อนเกินไปนะครับบริเวณบ้านบริเวณสวนเรานะครับ เมื่อก่อนที่ผมบ่ปลูกไผ่เนี่ยแถวนี้สิฮ้อนนะครับช่วงหน้าแล้ง นะครับ พอมีต้นไผ่มีอย่างปุ๊บเราก็ได้มาซนอยู่ในป่าไผ่อย่างแดนะครับหน้าร้อนที่มันร้อนจัดนะครับมันก็เฮ็ดให้อากาศเย็นขึ้นนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันประมาณนี้นะครับ <coughs> เบิ่งว่าสวนเกษตรของผมเนี่ยมีอย่างแด้นะครับมีปู มีปลา มีหอยนะครับมีกบเลี้ยงไว้กินนะครับพี่น้องนี่ แล้วก็มีไม้ไผ่มีอย่างนะครับ <coughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งอัน ให้ผู้เฒ่าแปรรูปไม้หีบขายนะครับ สิพาอีกอยู่บ่
หือ
พาอีกอยู่บ่มื้อเนี่ย บ่เสาเมื่อยก่อนบ่
โอ้ยก็ขี้เสาจังไงอ่ะ
ว้า นี่นะครับให้ผู้เฒ่าหาเงินพาไม้หีบขายนะครับ
เหม็นหมาจะพูดแบบเหม็น
บ่
บ่อยก็เมาหัว
เอี่ยงตายเนาะมันแม่นปูปลาตายแล้วหมามันคาบมาบ่บุนี่ มัดละ10 บาทนะครับนี่พี่น้อง นี่นะครับ ไม่หีบปิ้งไก่
ข้าวเหนียว มือเดียว
ฮะ เก่งเนี่ยล่ะเมื่อเดียวได้เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสาม
เขาได้ 12
สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11ก็10
ให้ก็ได้ 12
12แล้วพูดน่ะได้200แล้วตัวนี้
คือไอ้เจ้าเสียง
ฮะ
ไอ้เจ้าเสียง
บ่ <laughs> เดี๋ยวสิไปซ่อมเบิ่งดอกว่าเขานั่นเปิดร้านบ่
เดี๋ยว
ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
คำบอกเหมือนให้มันใช่ที่เป็นหยา
บ่ อีหยังมาตายอยู่นี่ <laughs> อาจจะมีปูปลาอย่างตายแล้วหมาคาบมานะครับ
แม่
นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตนะครับของผมนะครับ
เป็นไงคน
นะครับอยู่ <coughs> เดี๋ยวนี้ช่วงกลางวันนะครับแต่ละเมื่อหลังจากงานประจำก็ไม่ค่อยได้หยุดนะครับเพราะว่านี่แหละช่วงโควิดระบาดเนาะ ก็ได้เข้าไปที่ทำงานนะครับไปเฮ็ดซอยคนไข้นะครับ ซอย เอ็กซเรย์นะครับผู้ป่วยโควิดนะครับทุกวันเพิ่มขึ้นทุกมื้อนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ นะครับ เวลาอยู่ให้อยู่สวนผมก็บ่ค่อยได้อยู่หรอกนะครับเดี๋ยวนี้ <coughs> ก็จะได้ตัดไม้ซุ้มนี้นะครับลงนะครับลงเพื่อให้ในโซนได้แปรรูปนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอถ่ายทอดให้บรรยากาศสวนนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ